ฮะกับอีแค่ ห้ามทำเค้กตกเนี่ย มันจะไปน่ากลัวอะไรวะท่านผู้ชมอะ ไอ้ Don't Drop The Cake เนี่ย ไอ้ตัวข้างหน้านั่นน่ะผมไม่กลัวมันหรอก โคตรกากอะมาเดี๋ยวเล่นให้ดู โอเคนะครับตอนนี้ อ๋อ คือเรา โอเค อ๋อ นี่คือหัน
A few moments later.
คุมเค้กดีๆนะครับ แล้วเดิน โอเค เฮ้ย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 โอเคกลับมาก่อน โอเคกลับมาก่อน เอาเค้กกลับมาก่อน โอเค เฮ้ยทำไมเกมมันไม่มีเสียงเลยวะวู้วู้วู้ จะเป็นน่ากลัวอะไรวะ ท่านผู้ชมครับ คือผมเริ่มมือสั่น อันนาไม่มี jump scare แล้วมึงจะหันไปไหน โอเค เดินสักหน่อย เฮ้ย มันน่ากลัวเนี่ย ท่านผู้ชมผมกลัวแล้ว อย่านะ เหี้ย อ่ะ ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่กรอบรูปตกนะฮะ โอเค มือ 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 อ่ะ โอเค ให้มันอยู่ตรงกลาง ให้มันสมดุลพอดีนะครับ แล้วทำไมเดินมือมันอยู่นิ่งๆไม่เป็นเหรอวะ ผมไม่กลัวหรอก ผมไม่กลัวหรอกครับ วู้วู้วู้มาเถอะ มาเถอะ เฮ้ย อะไร เฮ้ย <laughs> ท่านผู้ชม อะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เค้ก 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 เฮ้ย ท่านผู้ชมผมไม่กล้าเดินต่อ เฮ้ย มืออะไรไม่เอา อ่ะ อย่าไปคิดมากนะครับ คนทาสีแล้วมั้ง โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่า เฮ้ย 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 โอเค ก็แค่มือนะครับ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ห้องอะไรเนี่ย โอ้โห กูไม่ชอบเลยห้องมืดๆ งั้นผมจะเดินแบบไม่มอง โอ้โห เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck แล้วแม่งมีแต่ไม้อะไรเนี่ย เอาแล้วกดเดินแม่งไม่เดิน เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย เฮ้ย มือมึง อื้อหือว่ะ เดินรัวๆเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะครับ ทำไมพี่แกลอยข้ามไม้ไปเลยล่ะ สุดยอด <laughs> เค้ก โอเค เอาแยะ มึงเอาแยะ โอ้โห มาท่านผู้ชมผมเตรียมใจไว้พร้อมละ โอ้ยแหลก เฮ้ยแหลกอย่างนี้มึงโหลดผีปะเนี่ย
อันแน่ กล้าชอบเล่นเครื่องเปล่า
เฮ้ยเฮีย อะไร อะไร เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยแล้วไปไหนไม่ได้เลย แล้วไปไหนไม่ได้เลย เอ้ย เฮ้ย มาเอาเค้กเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอา กัดอะไร เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรพี่แกมาเอาเค้กเหรอ อ๋อ พี่แกมาเอาเค้กใช่ไหม มีแค่นี้เหรอ เกมมีแค่นี้เหรอ จบแล้วเหรอ โหไม่เห็นจะน่ากลัวเลย โอ้โห โคตร easy อะ โอเค เราต้องเดินหน้าไปนิดนึง พอถึงตรงห้องนั้นปุ๊บ โหยเฮีย เฮ้ย เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน พี่แกกัดกรอบเลยอะ
ดูไปแค่นี้พอไม่เล่นละน่ากลัว